สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง PT B สิบสาม นะครับ อันนี้มันจะเป็นเกมเกี่ยวกับเหมือนเล่นกันสองคนน่ะ ประมาณนี้เหมือนช่วยกันสร้างบ้านสองคนไปต่อสู้อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือสร้าง สร้างบ้านเก็บเงินซื้อของ ซื้อของเหมือนมีอาวุธออกมาสู้กับคนอื่นเขาอย่างเงี้ย เหมือนมาสู้แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือน tag team นะ ทุกที่มันจะเป็นแบบ ถ้าเกมแนวนี้มันจะเป็นหลังใครหลังมันเนาะ มันก็อาจจะมีพวกมาเวลแก๊งฮีโร่อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย นี่เราก็หาคู่ก่อน หลักๆเลยเราก็ต้องไป มันจะมีเหมือนไอตัวส่งส่งของอะ เหมือนแบบโรงงานส่งผลิตลังผลิตอาวุธส่งของอะไรประมาณนี้นั่นน่ะ แล้วเงินมันก็จะเข้าตรงเนี้ยครับ เนี่ย รอก่อน รอเงินมันเด้ง โอ้โห อีกปีหนึ่งอะดูแล้ว ตรงนี้ก็ คือหลักๆมันต้องเอาเงินก่อนนะครับ เนี่ยโอ้ยขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย ปีหนึ่งนี่จะได้อัพเต็มบ้านไหมนะ คือเอาจริงๆแล้วมันต้องอดทนประมาณเกือบยี่สิบนาทีถึงสิบนาทีอะเอาแบบให้ ไอตัวที่มันส่งของอะคือแบบเราอัพจนเต็มอะครับ เพราะถ้างั้นก็ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ ก็ต้องรอใช้เวลานานพอสมควร ไม่มีให้มาตีบางอันมันก็เหมือนสร้างฮีโร่ไปตีเนาะ อันนี้ก็เพื่อนเพื่อนข้างบ้านเราก็มาส่องดูนะ ว่ายังไงนะ แล้วมาส่องดูว่าเอออย่างดูเงินดิเด้ง กว่าจะช้ามาก งั้นพี่ขอแวบไปเอาเงินแบบดูเยอะๆก่อนละกันนะ อ่ะ อันนี้ก็แวบเงินพอสมควรนะครับ ก็อัพ ไม่มีอะไรอ่ะ ยังไม่มีอะไรเลยนี่เพื่อนก็มีของแล้วนะ เพื่อนมีสร้างตู้กระจกมาแล้ว เพราะว่าเขาสร้างสองชั้นแล้ว สร้างสองชั้น แล้วก็ มันจะมีไอตัวส่งเนี่ย ไอตัวที่มันเป็นเหมือนโรงงานส่งนะครับ สองชั้นแล้วเงินเขาก็จะไวอยู่ สี่ห้าพันแป๊บเดียวแหละ หมื่นหนึ่งแป๊บเดียว แต่ของเรายัง สร้างไม่ได้เนาะ เอาแบตก็จะหมดอีก ยังไงล่ะเนี่ย ดูทรงแล้ว มันไม่มี มันเร่งอะไรไม่ได้เลยอะ่ะ คือเหมือนกับว่ามันออกไปต่อสู้ตี monster เอาเงินเพิ่มอะไรก็ไม่ได้ นี่บ้านยังไม่มีกำแพงเลย <laughs> ก็ เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรอะครับ ดูทรงแล้วอะก็คือเหมือนสร้างบ้านปกติ สร้างบ้านให้เอา item น่ะ เพื่อนเรามันมี item เลยเนาะ ไปขโมย item เพื่อนก็ได้นะ แต่มันก็ออกไปมันก็ฆ่าเพื่อนมันก็ไม่ได้เงินอะไรอะ เหมือนค่าเวลากลับมารอเงินมากกว่า รอเงินมันเด้งอะครับ แล้วก็ทำชั้นสองชั้นสามอะไรประมาณเนี้ย เกมนี้มันต้องใช้เวลานะ เวลาเลยเนี่ย ออกมาเนี่ย หลังอื่นไม่มีใครออกมาสนใจอะไรเลย อันนี้แล้วก็สร้าง เนี่ยจะไปตีกับใครเลยเนี่ย ทีเนี้ย ไม่มีใครออกมาป่วนอะไรเลย อืม เก็บเงินอย่างเดียว ดูแล้วทรงก็ไม่มีอะไรอะครับ ถ้างั้นเราไปเปลี่ยนเกมดีกว่านะ เกมนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่เล่นนานๆหน่อยครับ เล่นชวนกับเพื่อนมาเล่นอย่างเงี้ย แท็กทีมสร้างช่วยกันสร้างบ้านเงี้ย แล้วก็ไปสู้กับคนอื่น แต่อันนี้ดูรู้สึกว่าคนอื่น <laughs> มันไม่มีใครออกมาเลย มันสร้างของมันอย่างเดียว หรือว่าบางทีมันก็เปิดทิ้งไว้ปะ เปิดเครื่องทิ้งไว้อะไรเงี้ย อันนี้พี่ก็พยายามจะทำชั้นสองนะ แต่ดูดิ ไม่มีใครคุยกันเลยนะ ไม่มีคน กระโดดกระเด้งอยู่เนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรละ รอเงินเด้งอย่างเดียวเลย เงินก็เด้งช้าช้า อืม พันสอง โอ้ นานอีกโขงเลย โอเคครับ ถ้างั้นเกมนี้ไว้แค่นี้แหละ มันก็มีอยู่แค่นี้เนี่ย แต่มันก็ไม่มีอะไรนะ ขโมยตังค์เพื่อนก็ไม่ได้ ยืมตังค์เพื่อนก่อนได้ไหมอะเพื่อน เพื่อนยืมตังค์ก่อนได้ไหมเดี๋ยวคืน ไม่ได้อีก ก็ต้องรอเงินเด้งไปอะครับ ไม่มีอะไรแล้ว มันต้องรอเงินเด้งอย่างเดียว ข้างนอกก็ไม่มีใครตีกันอะไรเลย โอเค งั้นก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละ เพราะพี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว รอเงินเด้งอย่างเดียวอะ มันก็รอเงินเด้งแล้วมันก็อัพไปเรื่อยนะครับ อันไหนที่มันซื้อได้ก็อัพกันไปอะน้องๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีตู้แบบสุ่มอาวุธเงี้ย ว่าใครจะได้อาวุธอะไรมีอะไรบ้าง ก็เอาไปต่อสู้กับคนอื่น เขาต้องรอบ้านอื่นเขาออกมาด้วยนะ อันนี้ก็ไม่เห็นออกมาเลย มีบ้านอยู่เมื่อกี้สามหลัง สามหลังรวมเราด้วยก็ประมาณหกคนนะ หกคนรวมเราสอง ฝั่งนู้นก็สี่ ไม่มีใครออกมาเลย แล้วมันจะฆ่าเวลายังไงเลยเนี่ย ไปขโมยของเพื่อน ขโมยอะไรก็ไม่ได้ โอเคงั้นคลิปนี้ฝากติดตามพี่ด้วยนะ ไปเล่นเกมกันวิ่งหนีโอบี้กันดีกว่าถ้างั้นน่ะ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ